กลอย กลอยเป็นไม้เถาล้มลุกอาศัยเลื้อยพัน เกาะเกี่ยวต้นไม้อื่นๆ มีหัวอยู่ใต้ดินลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน ลำต้นกลมมีหนามเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไป และมีขนนุ่มๆสีขาวปกคลุม มีรากเจริญเป็นหัวสะสมอาหารอยู่ใต้ดิน กลอยเป็นผู้เป็นอาหารจำพวกมีแป้งมาก ชาวชนบทจึงขุดกลอยมาต้มกิน ส่วนคนเมืองนิยมทำเป็นอาหาร เช่น กินกลอยคลุกน้ำตาลกับมะพร้าว หรือนึ่งปนกับข้าวเหนียวมูน ทำเป็นข้าวเหนียวกลอยหน้าสังขยา หรือ โรยน้ำตาลป่นปนกับงาก็อร่อยดี สรรพคุณ ใช้หัวใต้ดินแก้เถาดาน เถาดานคืออาการแข็งเป็นลำในในท้อง นะ หุงเป็นน้ำมันใส่แผล กัดฝ้ากัดหนอง รากบดผสมกับน้ำมันมะพร้าว ใบยาสูบ ใบลำโพงหรือพริก ใช้ทาหรือพอกฆ่าหนอนในแผลสัตว์เลี้ยง หัวตากแห้ง ปรุงเป็นยาแก้น้ำเหลืองเสีย ขับปัสสาวะ แก้ปวดตามข้อ ฝีมะม่วง โรคซิฟิลิสครับ